เปิดฟ้าสวรรค์ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ข้อพระคำหลัก ลูกา บทที่หนึ่งข้อที่สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ อ่านพระคัมภีร์ มาระโก บทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง พระเยซูจึงตรัสตอบพวกสาวกว่า จงมีความเชื่อในพระเจ้า ยี่สิบสาม เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ ยี่สิบสี่ เพราะเหตุนี้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า เมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับ แล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้น เนื้อหา มาระโก บทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม พระเยซูจึงตรัสกับบิดานั้นว่า ถ้าช่วยได้ นะหรือ ใครเชื่อก็ทำให้ได้ทุกสิ่ง เมื่อไม่นานมานี้ เราได้มีคืนแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในแคนาดา หลังจากรายการนั้นจบลง บางคนรีบวิ่งไปสัมผัสเก้าอี้ที่ผมนั่ง แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่สนใจ เธอเดินไปที่เก้าอี้ของภรรยาผม คุกเข่าลงที่นั่น และอธิษฐานต่อพระเจ้า แพทย์บอกเธอว่าเธอไม่มีครรภ์ และเธอไม่ควรพยายามมีลูก ในขณะที่คุกเข่า เธอกล่าวว่า พระเจ้า ผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่นี่มีครรภ์ และเธอไม่ต้องการมันอีกต่อไป โปรดทรงย้ายครรภ์ของเธอมาหาฉัน เมื่อเธอมาเป็นพยาน เธอได้ให้กำเนิดลูกห้าคน เธอได้รับการปลูกถ่ายมดลูกอย่างอัศจรรย์ เพียงแค่สัมผัสเก้าอี้ของเจ้าของมดลูกคนแรก นี่เป็นเพียงหนึ่งในสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่พระเจ้าทรงกระทำได้ พระองค์ทรงทำให้คนตายฟื้นขึ้นหลังจากผ่านไปสี่วันในยอห์นบทที่สิบเอ็ด ไม่มีสิ่งใดเลยที่พระเจ้าทำไม่ได้ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่มาจำกัดความสามารถของพระองค์ในการสร้างสิ่งอัศจรรย์ได้คือความไม่เชื่อ แม้ว่าพระเยซูจะทรงมีอำนาจมากเพียงใดในระหว่างที่ทรงปฏิบัติพระราชกิจบนโลก แต่พระองค์ไม่สามารถทำการอัศจรรย์มากมายในบ้านเกิดของพระองค์ได้เนื่องจากพวกเขาไม่เชื่อ มัทธิว บทที่สิบสามข้อที่ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด พระองค์ก็ไม่ได้ทรงทำการอัศจรรย์มากนักในเมืองนั้น เพราะความไม่เชื่อของพวกเขา ในระหว่างที่ทรงปฏิบัติพระราชกิจบนโลก พระองค์มักจะตรัสกับผู้ที่พระองค์กำลังจะทรงรักษาว่า ความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้าหายเป็นปกติแล้ว มาระโก บทที่ห้าข้อที่สามสิบสี่ สามสิบสี่ พระองค์จึงตรัสกับหญิงผู้นั้นว่า ลูกหญิงเอ๋ย ที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อ จงไปเป็นสุขและหายโรคนี้เถิด กล่าวอีกนัยหนึ่ง หากไม่มีความเชื่อ พวกเขาก็จะยังคงเจ็บป่วยอยู่ พระเจ้าสามารถแก้ปัญหาใหญ่ๆต่อหน้าต่อตาท่านได้อย่างง่ายดาย หากท่านเชื่อเท่านั้น การอธิษฐานเกี่ยวกับปัญหาไม่เพียงพอ คำถามที่แท้จริงคือ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าพระเจ้าสามารถแก้ปัญหาได้ ผมเห็นคนจำนวนมากอธิษฐานโดยไม่เชื่อว่าพวกเขาจะได้รับคำตอบสำหรับคำอธิษฐานของพวกเขา และเนื่องจากพวกเขาไม่เชื่อ พวกเขาจึงพลาดโอกาสที่จะรับการอัศจรรย์ ยากอบ บทที่หนึ่งข้อที่หกถึงเจ็ด กล่าวว่า หก แต่จงขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัย เพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปมา เจ็ด คนคนนั้นจงอย่าคิดเลยว่าจะได้รับสิ่งใดจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่จงขอด้วยความเชื่อ อย่าหวั่นไหว เพราะคนที่หวั่นไหวก็เหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดไปมา อย่าให้คนนั้นคิดว่าเขาจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลย ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า สิ่งที่คุณต้องทำคือขอจากพระองค์ด้วยความเชื่อ ฟีลิปปี บทที่สี่ข้อที่หก กล่าวว่า หก อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ กล่าวย้ำว่าเมื่อท่านอธิษฐาน ท่านควรทูลขอต่อพระเจ้าด้วยความขอบพระคุณ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังร้องขอ ท่านควรขอบคุณพระองค์ไปพร้อมๆกัน เพราะท่านรู้ว่าพระองค์ทรงทำให้สำเร็จไปแล้ว ประเด็นดำเนินการ จงกำหนดไปตามพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้รอบตัวท่าน และวางใจว่าพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เหล่านั้นได้